ใครเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากินในออฟฟิศ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ชอบกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่สุดอะ
มายเองค่ะ ขอโทษค่ะคุณยาหยี พอดีลูกค้ากำลังเร่งให้มายส่งงาน มายก็เลยคิดว่ากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะได้ประหยัดเวลาค่ะ
ฉันบอกแล้วไงคะว่าบริษัทเราห้ามเอาอาหารเข้ามากินในออฟฟิศ จะต้องให้ฉันพูดกี่ครั้งคะ
แกกฎบริษัทเรามีข้อนี้ด้วยเหรอ
นั่นดิ ไมค์ก็ทำเพื่องานประหยัดเวลาอยู่นี่ไง
ฉันไม่อยากฟังข้ออ้างอะไรทั้งนั้น เก็บข้าวเก็บของจากออฟฟิศฉันไปได้แล้วค่ะ
เออขอโทษจริงๆค่ะคุณยาหยี มายรู้ว่ามายทำผิดอ่ะ อย่าไล่มายออกเลยนะคะ โอกาสที่ได้ทำงานที่นี่มีความสำคัญกับมายมากเลยค่ะ
คุณยาหยีครับ ให้โอกาสไมค์สักครั้งหนึ่งนะครับ ไมค์เขาเป็นเด็กฝึกงานที่ขยันที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยนะครับ
อยากอยู่ต่อใช่ไหมคะ ได้ ถ้าคุณไมค์สามารถทำโปรเจกต์นี้แล้ว present ลูกค้าปิดดีลได้สำเร็จเนี่ย ฉันจะให้คุณอยู่ต่อค่ะ
ฮะ คุณยาหยีคะ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ทำร่วมกับ PK Group เลยนะคะ ต่อให้เป็นพวกเราที่ทำงานกันมานาน ก็ไม่มีทางจัดการโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ได้ด้วยตัวคนเดียวหรอกค่ะ
ที่นี่เป็นบริษัทค่ะ ไม่ใช่มหาวิทยาลัย ถ้าใครที่ไม่มีความสามารถพอที่จะทำงานเดี่ยวได้ ก็ออกไปเถอะค่ะ เสียเวลาเพื่อนร่วมงานเขา
ทำงานมา10 กว่าชั่วโมงแล้ว เหนื่อยหน่อย แต่ก็ต้องสู้ๆนะ
คุณยาหยีครับ เด็กใหม่นี่ขยันมากเลยนะครับ คุณยาหยีจะไล่ออกจริงเหรอครับ
เขายังไงก็ต้องออกจากบริษัทเราค่ะ
ฮัลโหลค่ะคุณพ่อ มายกำลังกินข้าวเที่ยงอยู่ค่ะ ที่บริษัทที่มายทำงานอยู่ ดีมากเลยนะคะ จัดอาหารให้พนักงานกินทุกวันไม่ซ้ำเลย เจ้าของบริษัทก็เป็นคนดี ดูแลจัดการดีทุกอย่างเลยค่ะ มายชอบงานที่มายทำอยู่ตอนนี้จริงๆนะคะ
แล้วเรื่องเรียนของลูกล่ะ ลูกจะทิ้งโอกาสเรียนหนังสือแบบนี้เหรอ
มายตัดสินใจไปแล้วค่ะ มายสามารถดูแลเลี้ยงดูตัวเองได้ แล้วมายก็เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ได้เหมือนกันน่ะ ฮัลโหล ฮัลโหลคะ คุณพ่อ ว่าอะไรนะคะ มายไม่ค่อยได้ยินเลยอะ เออมายขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ แค่นี้นะ
เขาเป็นเด็กใหม่ที่มีศักยภาพสูงมาก แต่ด้วยวัยเขาการศึกษาถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเขามากในตอนนี้ค่ะ หลังจากเขาออกจากบริษัทเราไป หยีจะช่วยสนับสนุนค่าเทอมเขาจนกว่าเขาจะเรียนจบค่ะ
อาทิตย์เนี่ยผมเห็นคุณไมค์ฟุดตัวอยู่แต่ในออฟฟิศไม่ออกไปไหนเลย กินแต่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสีหน้าก็ดูไม่ค่อยดีลุยงานขนาดเนี้ยสุขภาพต้องแย่แน่เลยครับน่าสงสารมากครับ ผมเข้าใจความปรารถนาดีของคุณยาหยีนะครับ แต่ว่าคุณยาหยีให้เขาทำโปรเจกต์ใหญ่คนเดียวเนี่ยมันจะกดดันเกินไปหรือเปล่าครับ
นี่คุณนะคะ
นี่คุณยาหยีไม่ได้ลองใจมาอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อ ในนี้มีเอกสารสำคัญที่ฉันสรุปมา มีเลขอ้างอิงที่น่าเชื่อถือสำหรับ PK Group ไมค์ก็ลองเอาไปดูเป็นตัวอย่างแล้วใส่เข้าไปใน present ละกัน ฉันช่วยขนาดนี้แล้วอ่ะ ที่เหลือก็เป็นฝีมือไม้แล้วนะ
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เสียสละมาฟังไมค์ present งานในวันนี้
คุณแทมคะโปรเจกต์ที่เรานำเสนอในวันนี้เนี่ย
เยี่ยมครับ ผมซื้อเลย
คุณยาหยีคะ ไมค์ทำได้แล้วค่ะ งั้นอย่างนี้ไมค์ก็ไม่ต้องออกจากบริษัทแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ ถึงแม้ว่าเธอจะทำโปรเจกต์นี้ได้สำเร็จแล้วอ่ะ ฉันก็ยังอยากให้เธอเรียนมหาวิทยาลัยต่อจนจบนะ
โอ้ย ไม่ต้องเรียนแล้ว
จริงเหรอคะคุณพ่อ
คุณแทมคะพูดแบบนี้มันก็ไม่ คุณพ่อเหรอ
คุณยาหยีครับ ตอนแรกนะผมวางแผนไว้เพื่อจะให้มายไปเรียนปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษครับ เพื่อให้ศึกษาคณะบริหารธุรกิจ แต่ก็นึกไม่ถึงเลยว่าเขาสามารถทำโปรเจกต์ใหญ่ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมขนาดนี้ ผมเลยคิดว่าให้เขาทำงานที่บริษัทคุณยาหยีต่อ น่าจะเรียนรู้ได้มากกว่าครับ
สรุปคือไมค์ไม่ได้เรียนไม่จบ ไม่ใช่เด็กยากจนด้วย แถมเป็นลูกคุณแทมอีกต่างหาก
ทำไมเหรอ ไม่เหมือนเหรอ
ไม่เหมือนเหรอ
เหมือนค่ะ